ร้อยอาชีพพลิกฝันวันนี้ครับทุกคนผมอยู่ที่หน้าวัดแขกครับแน่นอนเส้นนี้คือเส้นสีลมครับวันนี้เทพจะพาทุกคนมารู้จักกับร้านร้านหนึ่งครับชื่อร้านว่า DK Bakery ครับร้านขนมปังที่เปิดมาอย่างยาวนานกว่า 80 ปี และมีเมนูขายดีนั่นก็คือขนมปังไส้สังขยาที่เด็ดไปกว่านั้นครับเจ้าของร้านเขามีไอเดียในการทำธุรกิจยังไงเดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับไป อยู่ตรงนี้เอง สวัสดีครับพี่อ้อนสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
กลิ่นหอมมาก
ขนมเพิ่งออกมาจากเตาเลย
กลิ่นหอมไปถึงนู่นเลยวัดแขกนู่นเลย
ผมขนมเพิ่งออกมาจากเตาเลยครับ
เพิ่งออกมาจากเตาเลยฮะ
ใช่ครับ
นี่คือ DK Bakery ตำนานขนมปังเปิดมานานกี่ปีแล้วพี่
ใกล้ๆ80 ปีแล้วครับ
ใกล้ๆ80 ปีแล้ว
ใช่
ของเรามีอะไรบ้างครับ
โอ้ตอนนี้เพิ่งมาจริงๆเนี่ยหลักๆจะเป็นขนมปังไส้สังขยาที่ขายดีสุดนะครับจะเป็นไส้สังขยาใบเตยกับสังขยาไข่แล้วก็ที่ได้กลิ่นร้อนๆเนี่ยลองดูหน้าตู้ที่ได้ครับเพิ่งเสร็จหลายอย่างเลยครับที่ขายดีจะเป็นพวกไส้แฮมเป็นแฮมหมูหยองมายองเนส
อ๋อไส้สังขยา แฮมหมูหยองมายองเนส
มายองเนสแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่คนชอบทานคือไส้เห็ดหอม เห็ดหอมเป็นเห็ดหอมดอกโตๆครับแล้วก็จะมีกุ้งแห้งตัวเล็กๆคือเนื่องจากเราเป็นไทยจีนนะเป็นลูกครึ่งจีนเราก็จะทำอาหารแบบแนวแบบเป็นภัตตาคารอาหารจีนอ่ะแล้วก็ทำใส่ไส้ข้างใน
ขนมปังไส้เห็ดหอมเนี่ยฮะ ครับ นึกออกเป็นเห็ดหอมเป็นเห็ดหอม
แม้กระทั่งไส้หมูแดงอ่ะ
ครับ
ยังเป็นหมูแดงที่แบบเราใช้ส่วนที่ดีที่สุดสันคอหมูค่อยๆแล่แล้วก็มาปรุงรสแล้วก็ใส่เข้าไปในไส้อร่อยมากแล้วก็จะมีตัวหนึ่งที่คนชอบกินก็จะเป็นตัวไส้ไก่เราจะเป็นไก่ที่แบบว่าเป็นสันในไก่ผัดกับมันฝรั่งแล้ว
ครับ สันในไก่
สันในไก่จะไม่มีมันเป็นส่วนเนื้อที่อร่อยที่สุดของไก่ที่เราชอบนะ
ฝรั่ง ครับ
แล้วก็มาทำผัดกับมันฝรั่งแล้วผัดกับเต้าหู้แล้วก็จะเป็นขนมปังไส้ไก่ซึ่งจะเป็นไส้ขายดีแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เด็กๆชอบกินก็จะเป็นตัวไส้กรอกพันเบคอน
ไส้กรอกพันเบคอน
ใช่แล้ววันนี้จะมีตัวพิเศษซึ่งจะไม่ได้ทำทุกวัน
นั่นคืออะไรครับ
คือเป็นขนมปังลูกเกดครับแล้วก็เป็นลูกเกดที่นำเข้ามาจากประเทศชิลีเนี่ยเพิ่งเสร็จแล้วเลย
ทำไมต้องเป็นประเทศชิลีครับ
จากที่เราไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าลูกเกดประเทศเขาว่าอร่อยที่สุดซึ่งเราลองชิมแล้วปุ๊บเฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะ
อ๋อเหรอ ครับ
แล้วก็เม็ดมันค่อนข้างที่จะอ้วนโตแล้ว กัดไปมันฉ่ำแต่เราไม่ได้ทำทุกวันนะโชคดีมากเลยที่รายการเนี้ยมาตรงวันที่ทำพอดีเลย
พี่ทำขายเฉพาะวันไหน
วันศุกร์เสาร์
วันศุกร์เสาร์อ๋อโอเคผมก็มาถ่ายวันศุกร์พอดีช่วงเวลาที่ขายดีที่สุดของร้านเราคือช่วงเวลาประมาณไหนลูกค้าเป็นใครบ้างครับ
ใช่ จริงๆเนี่ยเราจะขายดีเนี่ยเราจะเป็นช่วงๆก็คือ ตอนเช้าตู่ตอนเปิดร้านเนี่ยลูกค้าก็จะมารอแล้ว แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ช่วงพักเที่ยง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งคือตอนช่วงโรงเรียนเลิก
ครับ
แล้วพอหลังโรงเรียนเลิกปุ๊บก็จะเป็นช่วงสุดท้ายก็คือช่วงออฟฟิศเลิก แต่ออฟฟิศเลิกเนี่ยสมัยก่อนอ่ะคนออฟฟิศอ่ะจะมากันตอนเลิกงาน
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคนออฟฟิศเนี่ยค่อนข้างชีวิตเร่งรีบอ่ะเขาก็จะไม่ค่อยมาแต่ว่าเขาจะเป็นลักษณะใช้เป็นพวก food delivery ทั้งวัน
อ๋อ delivery เอา
delivery ค่อนข้างเยอะพนักงานออฟฟิศเขาไม่สามารถที่จะสะดวกการ move ไปมาเขาใช้เป็น food delivery ค่อนข้างเยอะ
อะไรคือจุดเด่นของ DK Bakery ครับ
มันเป็นขนมปังที่ เราใช้มือนวดใช้มือทำทุกขั้นตอนแล้ววัตถุดิบเราใช้วัตถุดิบดี และสูตรขนมเราเนี่ยเป็นของเราเองมาตั้งแต่ ยุคที่หนึ่ง
ครับ
รุ่นคุณย่าแล้วมาเป็นยุคที่สองคือคุณพ่อผม
ครับ
แล้วก็เป็นถึงยุคผมเนี่ยคือเราไม่แทบจะไม่มีการเปลี่ยนสูตรมีแต่พัฒนาสูตรขึ้นร้านเราอะสมัยก่อนมีรถรางวิ่งอยู่หน้าร้านลงถนนสีลม
หมายถึงเนี่ยเส้นเนี่ยพี่
ใช่ใช่วันนี้ขน
อ๋อ
มที่คุณกลับไปรสสัมผัสที่คุณกิน ก็เหมือนกับวันนั้นที่รถรางยังวิ่งอยู่เหมือนคุณนั่ง time machine ย้อนกลับเข้าไปเลย
เออ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่จะเปลี่ยนแปลงคืออาจจะมีรสชาติที่เป็นไส้ต่างๆเพิ่มขึ้น หรือว่ารูปแบบขนมปังเพิ่มขึ้นบางอย่าง
ที่พี่บอกว่าเป็นตัว signature ของที่ร้านคือเป็นสังขยา
ไส้สังขยา ใช่ครับ
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้ามาร้านขนมปังแล้วมันไม่ชิมนี่มันเหมือนมาไม่ถึงเนาะ
เดี๋ยวหยิบมาให้ชิมครับ
นี่ต้องรอต้องรอ นี่คือขนมปังไส้สังขยา
อันนี้ขนมปังไส้สังขยาใบเตยนะครับ จุดเด่นของเราคือใช้กะทิ จะบอกว่าเคล็ดลับนิดนึงเราใช้กะทิเนี่ยมาจากอัมพวานะครับ เราค่อยๆเคี่ยวกะทิกับน้ำตาลทรายกับไข่ เป็นไม้พายค่อยๆเคี่ยวทีละหม้อทำให้เราทำได้ทีหนึ่งค่อนข้างน้อย แล้วต้องใช้เวลานานในการทำ ยังไม่รวมตัวขนมปังที่ค่อยๆปั้นแล้วอบอีก
อ๋อ
เดี๋ยวลองชิมก่อนไหมครับ อันนี้คือเพิ่งเสร็จออกมาเลยนะครับ
ได้ครับ <laughs> อันตรงนี้ละกันโอ้ยยังอุ่นอยู่เลย อุ่นอยู่เลย ร้อนๆเลยครับทุกคน นี่นะครับไปนะครับดูนะครับ โอ้ยหอมโอ้ย
เปลี่ยนอัน ไส้มันเลอะเยอะโทษที
ให้เยอะมากพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยอร่อยอร่อยมากพี่บอลครับ
คือตอนนี้มันเป็นลาวาครับ คือคุณได้กินของที่แบบว่า มันไม่มีแป้งเลยรู้สึกมันไม่มีความเป็นแป้งเลยใช่ไหม มันไม่
หอม แต่หวานไม่มากด้วยเป็นหวานพอดีพอดีแล้วก็มันอุ่นอ่ะ
คือ
พอมันเป็นขนมปังสังขยามันต้องอุ่นๆเนาะ
จะบอกว่ามันข้อจำกัดของสังขยาใบเตยที่คือกลิ่นสังขยา มันจะไม่เข้มข้นเหมือนกับร้านอื่นๆสมัยยุคปัจจุบันเนี่ยครับเพราะว่าผมไม่ได้สารกลิ่นสังเคราะห์ในการทำสังขยาผมใช้ใบเตยคั้นจริงๆเพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นธรรมชาติอ่อนๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันผมว่ามันอร่อยนะ
ครับ อร่อย เริ่มรู้สึกว่าถ้ามากินแล้วแล้วพี่บอกพี่บอลมันยังบอกอีกว่าร้านพี่เป็น handmade แบบทำมือหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่มีเครื่องทำเครื่องเลย
ไม่มีเลยครับ
ขอเข้าดูในครัวได้ไหม
ได้เลยครับ
ว่ากระบวนการทั้งหมดในการทำขนมปังแต่ละชิ้นเนี่ยออกมาเป็นยังไง
ได้เลยครับ
เดี๋ยวไปลุยข้างในกันครับ
ยินดีครับ
ไปครับลุยครับ
ไปกันเลยครับ
โอ้โหนี่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรคลังสมบัติของพี่ถูกไหมครับ
ตรงนี้ก็คือสร้างขนมปังมาเป็นหลายล้านก้อนแล้วนะ
ใช้คำว่าหลายล้านก้อนได้เลยนะ
ใช่ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ ที่อยู่หน้าร้านก็คือทำมาจากตรงนี้หมดเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับ คือถ้าเกิดอยู่หน้าร้านแล้วมองตรงเข้ามาลึกๆหน่อยจะเห็นว่าพวกเรากำลังทำขนมปังกันตลอดเวลา
อืม กำลังทำแบบสดๆนะทำด้วยมือจริงๆนะผมเนี่ยอย่างที่เห็นด้านหลัง
ใช่ครับ เดี๋ยวลองกินขนมปังได้อย่างขนมปังตัวที่เป็นขนมปังแถวของเราเนี่ยทำมาตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกเนี่ยคุณพ่อพี่เป็นคนทำสมัยนั้นกับคุณย่าของพี่นะก็คือเป็นขนมปังหัวกะโหลกขนมปังหัวกะโหลกเนี่ยเนื้อสัมผัสข้างในเนี่ยมันจะต้องนุ่มมีความหนึบตอนเคี้ยวแล้วก็เหมาะสำหรับไปทานกับพวกทำสังจิ้มสังขยาไปทาแยมทาพวกช็อกโกแลต
อืม ครับ
หรือว่าทำพวกแซนด์วิชกิน
อืม
หรือแม้กระทั่งทานเปล่าๆยังมีเนื้อสัมผัสที่อร่อยมาก การใช้วัตถุดิบต้องเลือกวัตถุดิบเป็นแป้งที่คุณภาพดีที่สุดก่อนที่สำคัญคือของต้องใหม่สดทุกอย่าง
ครับ ครับ
วัตถุดิบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนยเราเนี่ยถึงขนาดใช้เนยนำเข้ามาจากต่างประเทศเลยด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอพี่
ใช่ครับวิธีการผลิตเนี่ยเชื่อไหมว่าขนมปังเนี่ยทุกขั้นตอนเนี่ยเราใช้มือทำมือปั้นต่อก้อนต่อก้อนต่อก้อนเนี่ยแล้วก็ค่อยๆนวดแล้วเทคนิคสำคัญคือขนมปังพวกนี้เราทำด้วยวิธีธรรมชาติแบบโบราณ
ครับ เชื่อ อืม
เราไม่ได้ใช้สารเคมีเพื่อให้มันขึ้นรูปเร็วหรือขึ้นรูปสวยแล้วก็ให้มันขึ้นหน้าตาเท่ากันทุกรูปเพราะฉะนั้นเราต้องดูความยากเช่นช่วงนี้หน้าหนาว
ครับ
อากาศเริ่มแห้งขนมปังมันอาจจะขึ้นช้าแบบหนึ่ง
อืม
ช่วงหน้าฝนความชื้นแบบหนึ่งช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนความชื้นสัมผัสก็เป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องใช้ประสบการณ์ในการทำออกมาเพื่อจะให้มันหน้าตาเหมือนกันทุกฤดู
ความชื้นมี อืม อ๋อเหรอ
รสชาติเหมือนกันทุกฤดู พวกนี้คือเป็นศิลปะในการทำขนม
ต้องเข้าใจนะพี่เนาะ
ต้องศิลปะเขาต้องลองผิดลองถูกมาแล้วก็อย่างหนึ่งคือโชคดีคือเคยได้ยินคำว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน
ครับ
ผมเนี่ยก็มีพ่อผมที่เป็นผู้ใหญ่ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็จะคนสมัยก่อนเหมือนดูดาวว่ากล่าวอะ
อืม
ไม่ต้องทำอย่างนี้ต้องฝึกอย่างนี้มา
ครับ
ซึ่งมันผ่านกระบวนการสอนขัดเกลาขึ้นมา จนมาเป็นขนมปังของเราแบบนี้แล้วก็สืบทอดมาเรื่อยๆนี่ผมนี่ก็คือรุ่นที่3แล้วล่ะ
อืม อืม
สิ่งหนึ่งที่ตัดสินใจกลับมาทำที่ร้านนี้จริงๆมี2เหตุผลหลักเหตุผลแรกคือเราซึมซับความเป็นป๊าป๊าเรา เห็นเขาตื่นเช้ามาตั้งแต่ตี
อ๋อ
3ตี 4มาทำขนมแล้วก็ปิดร้านทำทุกวัน เราอยากให้เขาพักถ้าเราไม่ลงกลับมาทำเขาก็ไม่พัก อันนี้คือเหตุผลอันดับแรกเหตุผลอันดับที่2เราอ่ะเคยไปจำได้ตอนนั้นไปดูงานที่ญี่ปุ่นเพื่อนๆก็พาไปกิน ร้านเนี่ยเป็นร้านราเมงที่แบบออกรายการทีวีแชมเปี้ยนนะ
ครับ
คนญี่ปุ่นเชื่อไหมว่าร้านราเมงเป็นไม้เก่าๆเป็นร้านเก่าๆแบบเก่ามาก
ครับ
แล้วก็มีตู้กระจกก็เก่าอยู่นะแต่แถวว่ายาวเป็นแบบ สองป้ายรถเมล์เลยมั้ง ร้านอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเป็นมหาเศรษฐีที่ expand ขนาดออกไปร้อยๆสาขาแล้วคุณภาพไม่ได้ก็ได้เราอาจจะเป็นร้านเล็กๆที่มอบความสุขให้คนและคุณภาพเท่านี้ทำเท่านี้ทำตามกำลังของเราแล้วรสชาติยังคงอยู่คุณภาพยังคงอยู่ ส่วนใหญ่คนจะรู้จักวัดแขกตรงสีลมอะนะคนจะมาสักการะวัดแขกกันอยู่
ครับ
ก่อนจะถึงวัดแขกนิดนึงจะมีร้านเก่าๆเก่ามากๆเลยสังเกตง่ายจะสองคูหา แล้วเขียนว่า DK Bakery แล้วก็จะเห็นผมยืนในร้านนี้แหละ แล้วก็มองไปก็จะได้กลิ่นเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะช่วงเวลาประมาณ 11 โมงเที่ยงจะได้กลิ่นหอมๆหรือมาเช้าๆได้กลิ่นหอมๆออกจากร้านจะเป็นกลิ่นอบขนมกลิ่นทำขนมออกจากร้าน ถ้าใครชอบกินแนวเบเกอรี่ที่แบบไม่เหมือนใคร รสชาติย้อนกลับไปสมัยแบบยุครถรางยังวิ่งผ่านสีลมเนี่ย
โอ้ยอยู่คนละ
เหมือนคุณนั่ง time machine กลับไปเนี่ยคุณลองมาที่ร้านนี้ดูนะครับ
ได้ครับ
DK Bakery ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอลครับสัปดาห์หน้านะครับเทจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับอาชีพอะไรนะครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณผู้ชมเองนะครับติดตามกันให้ดีกับรายการร้อยอาชีพพลิกฝันนะครับทุกวันเสาร์เวลา 6:30 นทางช่องไทยรัฐทีวีกด32วันนี้เทปพี่บอลและก็ DK Bakery ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ